สวัสดีค่ะผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ พบกับช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ วันนี้พามาเปิดตัวกับบอนสี ที่รักมากนะคะ เป็นบอนสีลูกไม้นี่นะสีแดงมากล่ำเลย ก้านใบสีดำ ดำแดงเขียวอยู่ด้วยกันนะคะ กำลังกัดสี อันนี้อยากจะบอกว่าถ้าต้นไม้ ไม่มีปัญหานะก็จะเจริญเติบโตสวยแบบนี้แหละนี่นะนะคะ ใบก็จะมาครบทุกใบหกเจ็ดใบเนี่ย ไม่หล่นไม่ขาดนะคะ ไม่เหี่ยวไม่หายไปไหนนะนี่นะ ใช้ดิน ใบก้ามปูดินใบไม้ผุ ผสมกันนะคะ เนี่ยกำลังสวยเลย อันนี้คือต้นที่ไม่เจอปัญหานะเดินดูชมดูก็ใช้ ที่รองเนี่ยคุณหน่อยนะ ถ้ามันแบบนี้ก็เอาไปเททิ้งรดน้ำ กระถางอื่นก็ได้นะคะ กระถางที่ไม่ต้องรองเนี่ยก็จะเอามาไว้เหมือนเดิม อันนี้คือต้นที่สมบูรณ์นะคะแต่แม้แม้เดินไปเดินมามาชมเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูเจ้าปัญหานะที่ทำให้ <laughs> กิ่งบอนเหลือแต่ก้านแต่ใบ เนี่ยถ้าอยู่ปกติบอนก็จะสวยสวยนะถ้าไม่มีเชื้อโรคเชื้ออะไร เนี่ยอย่างนี้มาดูเนี่ย เอ้ยเจอ <laughs> เจอสัตว์เลี้ยงที่ไม่ต้องการนะเข้ามาเองไม่ได้รับเชิญนะมากัด นี่เดี๋ยวดูไปดูมา เห็นไหมไต่เลยหนอนไม่รู้หนอนอะไร <laughs> มากินบอนสี อ่านี่มาดู อันนี้เป็นปัญหาที่มาตอนต้นฤดูฝนนะคะผู้ชมคะ แบบนี้เหลือแต่ เหลือแต่ก้านดีนะคะที่เขาเหลือก้านไว้ให้ชม <laughs> หมดเลยใบหายหมดเนี่ยเห็นไหม ดีนะยังทิ้งก้านไว้ให้ หมดเลยเดี๋ยวจะพาไปดูไหนไหน เนี่ยอันนี้ทิ้งร่องรอยไว้ให้ชมนี่เห็นไหมเป็นก้อนๆ <laughs> เฮ้อ อืม โอ้ยหมดแล้ว ไม่เหลือ เนี่ยก็เหลือแต่ก้าน มีไหมใครเป็น แบบแม่ใหญ่เอ็กบ้าง เอามาคอมเมนต์กันซิสวนไหนมีบ้างใครปลูกแล้วเป็นแบบนี้บ้างเหลือแต่ใบเดี๋ยวจะพาไปดูไหนเจ้าตัว <laughs> นู่นอันนั้นก็ไต่ไปไต่มาเห็นไหมเนี่ยมากินเดี๋ยวเดี๋ยวจะเจอ มือ มือขี้ดื้อแม่ใหญ่เอ็กอีกทอดหนึ่งนะ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมาดูตัวนี้เนี่ยกินเสร็จแล้วก็นอนแอบเฉยอยู่ตรงนี้เห็นไหม เห็นไหม กินอิ่มนะนี่สีแดงน้ำตาลสวยเลย นอนเฉยอยู่ แบบนี้ไม่ได้แม่ใหญ่เอ็กต้องเอาไปทิ้งที่อื่น โอ้ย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 จะเอาได้ไหมนี่อยู่ก้นกระถางโน่นนอนเฉยอยู่ โอ้ยตัวใหญ่มากเลยเด้อ อ่ะเดี๋ยวขอไปทิ้งก่อนนะคะผู้ชมนะ เดี๋ยวไปหาเหล็กคีบก่อนไม่งั้นจับไม่ได้มันนี่เคลียร์อยู่นี่เดี๋ยวจัดการ นี่เหลือแต่ก้านนะคะ ทิ้งหลักฐานไว้นะก็คือมูลเขานี่ก้อนกลมๆเนี่ย <laughs> อันนี้ก็มากัดเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวดึงใบขี้เหร่ออกใบขี้เหร่เอาออกนะคะ ใบขี้เหร่ โอ้ วันนี้ว่าจะไม่ทำอะไรว่าจะเดินมาชมเฉยๆนะก็มาเจอตัวหนอนตัวด้วงอ่ะ เอาออกเลยค่ะผู้ชมขาเนี่ย แล้วแต่จะกำจัดเอาออกไปแล้วแต่วิธีใครวิธีมันนะเจอตัวใหญ่ๆนี่เพราะว่าถ้าจับดูแล้วก็ค่อนข้างจะจักกระเดียมเหมือนกันแต่บางครั้งมันก็ ตัวเล็กก็พอจับได้แต่ตัวใหญ่นี่มันจับไม่ได้นะคะมันจักกระเดียม <laughs> นี่ทุกกระถางเลยนี่กัดหมดเลยเหลือแต่โตเนี่ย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 นี่ก็หายไปก้านหนึ่งเนี่ย กินเรียบร้อย มาเจอใบแหว่งใบหายเหลือแต่ก้านเหลือแต่ มีหมดเลยใบเหี่ยวนะคะ ใบเหี่ยวใบไหนก็ดึงออกถ้ามันพอดึงออกได้ให้เหลือแต่ใบสวยๆเอาไว้นะคะ นี่ กำลังมาแดงเลย อันแบบนี้ก็น่าจะเอาออก เดี๋ยวพาไปชม อีกมุมหนึ่งนะคะ เผื่อมีอะไรมากัดมากินนะคะเราก็ดู อันนี้ห้องเฮานะคะปลูกใหม่ๆยังไม่ทันได้โต เดี๋ยวพาชม อันนี้องคุลิมาน องคุลิมานนะคะนี่มันต้นเล็กอยู่ อันนี้ต้นเล็ก ก็เดินเดินสำรวจดูนะคะ อ่านี่มีกัดกินเหมือนกันใบแหว่งแล้วมุมนี้แต่ว่า ตัวที่มากินไม่รู้ไปไหนเนี่ย ถ้าไม่ดู ถ้าไม่ดูก็ ปล่อยเอาไว้เผื่อเขาขึ้นมากัดกินมันใบมันก็จะหายไปนะ นี่อันนี้แม่ใหญ่แอคที่แยกหน่อออกไปนะเนี่ย ติดแล้วไม่เหี่ยวนะมีใบใหม่มาด้วยนี่ไงใบใหม่มาแล้ว นี่ใบใหม่ขึ้นมาแล้ว เดินชมไปเรื่อยๆ อันนี้ กวนอูนะคะ กำลังสวย ใบใหญ่มากเลย เอามาเลี้ยงคู่กันกับ ปีกินรี นี่ปีกินรี ใบยาวเลย เนี่ย อันนี้ไม่มีหนอนมากินเลยนะ นี่ไม่มีหนอนมากินเลยตั้งตรงสวย ใบก็จะหันออกมาด้านนี้เพราะว่าข้างในมันเป็น มันเป็นต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะปลูกตาม ร่มไม้นะ เนี่ยเขาจะเอ็นออกมาไม่ได้หมุน กระถางมันใหญ่หมุนไม่ได้มันหนักไม่แยกไม่ถนัดหมุน อันนี้ ก็เดินดูนี่นี่ยังมีตัวมากินนะนี่ใบแหว่งเลยเนี่ย อ่าเดี๋ยวหันมาชมทางนี้บ้าง ทางนี้ค่อนข้างจะ โอเคอยู่ ไม่มีตัวอะไรมากัดกิน นี่ มีแต่ใบ ปัญหาก็คือใบเกรียมเกรียมแห้งแห้งเหี่ยวๆข้างๆอันนี้ต้นนี้ไม่มีปัญหาอะไร นี่ไม่มีปัญหาอะไร ไหนดู ต้นนี้ยังไม่ออกลูกเลย ต้นนี้แตกหน่อเยอะเลยนะต้นนี้ นี่บอนสีแตกกอนะ กำลังแตกกอมาเยอะเลยเนี่ย อันนี้ไม่ใหญ่เอ็กตัดยอมเขา เดี๋ยวพาดูอันนี้พ่อใหม่นะนี่ติดแล้วนี่ อันนี้ตัดจอมออกมา นี่ที่ แยก แยกสัปดาห์ก่อนนั้นมั้งนี่ไม่นานเนี่ยใบนี้เหี่ยวแต่ได้ใบใหม่มาแล้วนะนี่สดชื่นไหม นะคะเหี่ยวแต่ใบนี้ใบเดียวฟื้นแล้วเนี่ย ฟื้นแล้วได้ใบใหม่มาแล้วอันนี้ใบใบเก่าเขาไม่อยากจะทิ้งไปนะคะ นี่ สวยมากเลยนะ ไม่ได้เอาไม้มาค้ำดีๆถ้าเอาไม้มาค้ำดีๆสวยเลยเขาเอ็นตามลมอ่ะเอ็นตามหาแสงแดดแค่นั้นเองนะคะนี่ กำลังแตกหน่อแตกหลอดมาใหม่เลย <laughs> พาชมนะ เผื่อจะมีเห็นตัวหนอนตัวอะไรมากิน อ่ะโอเคไม่มีศัตรูมากมุมเนี้ย ใครชอบก็ หามาปลูกบอนสีสวยๆมันสวยกว่าปลูกใบไม้ ต้นที่เป็นดอกพอดอกแล้วหมดไปมันก็โรยลาไปแต่ว่าปลูกบอนสีนี่ ใบยังคงสวยเหมือนเดิมนะสีสันเขายังสวยเหมือนเดิมเนี่ย มันทำให้เราหลงไหล อ่าคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับท่านที่ชมจนจบคลิปเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ